สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับ วันนี้ครับผมจะมาอยู่กับตัว All-New Mitsubishi Triton 1 วันเต็มๆครับ เรามาดูกันว่า feeling มันจะแตกต่างกันหรือไม่ครับ คันนี้นะครับคุณผู้ชมได้มีการเปิดตัวแบบ World Premiere ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ เมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เราก็จะมี feeling แบบหนึ่งเนาะหลังจากที่ได้เห็นแต่แบบคร่าวๆเนาะวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราจะอยู่ทั้งวันเลยครับ เช้ากลางวันเย็นเลยครับ แล้วเรามาดูกันว่า feeling ของรถคันนี้จากที่ผมได้สัมผัสมามันเป็นอย่างไรครับ แต่ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะว่าคันนี้นะครับ ยังไม่ใช่สเปคตัวท็อปสุดของตัว All New Triton อันนี้คือจะใช้สำหรับเป็นแบบเรียกว่ารุ่นกลางก็ได้ เป็นแบบตัว Ultra นะครับ ขับ 2 นะครับ ถ้าตัวขับ 4 นะครับ ถามว่ามีไหมณตอนนี้มีครับ มันจะเป็นตัว Prime ขับ 4 แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาครับ ไม่ใช่เกียร์อัตโนมัติ
ส่วนราคาของตัว Double Cab 4x4 แต่เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 116,000 บาท แต่ตัวที่ผมขับจะเป็นตัวขับ 2 รุ่น Plus 2.4 Ultra AT ก็คือเกียร์อัตโนมัติ ราคาจะอยู่ที่ 127,000 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจตัว Double Cab อยู่ และสนใจตัวสีขาวมุก หรือว่าตัว White Diamond ราคาคุณต้องเพิ่มเงินไปอีก 10,000 บาทครับ แต่ถ้าเป็นตัว Single Cab และคุณสนใจตัวสีเทา Graphite Grey สีดำ Jet Black Mica แล้วก็สีเงิน Blade Silver คุณจะต้องเพิ่มเงินอีก 7,000 บาทครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองของตัว All New Mitsubishi Triton การทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมได้ขับจากกรุงเทพไปที่สระบุรีนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่นี่แค่เป็นช่วงหนึ่งระหว่างการเดินทาง เพราะว่าจริงๆ การทดสอบครั้งนี้จะมีสื่อมวลชนหลายท่านได้ทดลองขับด้วย ก็จะแบ่งเป็น part ๆกันไป เราก็แบ่งตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองกันไปด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่ามีบางท่านก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรด้วย ซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนสภาพอากาศ แล้วก็การขับขี่นั่นเอง ซึ่งก็ถ้าเอาแบบเฉลี่ยๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรก็ได้นะ เพราะที่ผมสอบถามมาก็ตัวเลขจากหลายท่านก็อยู่ประมาณนี้ไม่มากก็น้อยครับ แต่ถ้าพูดถึง Eco Sticker ของ Triton เลยทาง Mitsubishi ประเทศไทยแจ้งมาว่าถ้าเป็นตัว Double Cab จะอยู่ที่ 14.5 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเป็น Single Cab จะอยู่ที่ประมาณ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ขอย้ำนะว่าเป็นตัวเลขโดยประมาณเพราะจริงๆ แล้วมีหลายปัจจัยครับ
ตอนนี้คือในกลุ่มที่ทาง Mitsubishi ประเทศไทยเขาได้เปิดมาสำหรับตัว Triton คือจะเน้นในกลุ่มของ Commercial เป็นหลักครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบกลางเลยนะครับ เป็นตัว Double Cab นี่ครับ ตัวยกสูงนะครับไม่ใช่ตัวเตี้ยยังไม่มีนะครับ Single Cab ตัวเตี้ยยังไม่มียังไม่มาตัวท็อปสุดเลยที่เป็นตัวขับ 4 เกียร์อัตโนมัติก็ยังไม่มีครับอันนี้คือต้องรอกันอีกทีนะครับในช่วงปลายปีนี้หรือเอาง่ายๆครับก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับเอาง่ายๆคือช่วง Motor Expo ครับคุณผู้ชมรอได้เลยครับและแน่นอนตัว Athlete ที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่เขาเปิดแบบ World Premiere ที่เป็นสีส้มอันนั้นก็คือจะมาในช่วงปีหน้านะครับถ้าให้คาดการไว้ก็คือช่วง Motor Show ครับถ้าเราเปรียบเทียบแล้วว่าการออกแบบนะโดยรวมโดยเฉพาะด้านหน้านะเมื่อเทียบกับตอนที่ผมเห็นใน World Premiere ตอนที่เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่อยู่ในฮอลล์ feeling มันจะค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะผมว่าแบบนี้สวยเลยนะสวยนะอันเนี้ยใช้ได้เลยบางออปชันบางส่วนแน่นอนว่ามันตัดหายออกไปแหละแต่ถ้าเราแค่พูดถึงองค์ประกอบดีไซน์โดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะจะมีอยู่2สีครับก็คือสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับบอกเลยว่าสวยทั้งคู่ถ้าเราดูด้านข้างโดยรวมอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะการใช้งานโดยรวมผมว่าหรือว่าทรงของมันโดยรวมถือว่าโอเคนะ ผมว่าใช้ได้เลยและถ้าเรามาดูด้านท้ายในเรื่องของพื้นที่ตรงนี้ครับถ้าเราดูความกว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,545 มิลลิเมตรและความลึกนะครับหรือความยาวจะอยู่ที่ 1,555 มิลลิเมตรครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันเป็นตัว World Premiere นะก็คือที่เขาเปิดมาเป็น World Premiere คือเขาอยากให้เราดูว่าแต่ละคันนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามวัสดุชิ้นส่วน part ต่างๆนะครับก็คือจะใช้ร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าของประเทศไทยจะใช้ชิ้นส่วนนี้อเมริกาใต้จะเป็นแบบนี้หรือว่าออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ก็คือจะใช้ชิ้นส่วนเดียวกันคือมันจะมีปัจจัยอย่างเดียวแหละสำหรับด้านท้ายตรงนี้นั่นเองนะ ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างหนักนะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะแบบเฮ้ยให้มันเบาลงให้มีสปริงช่วยให้มันรองรับน้ำหนักให้มันแบบไม่หนักแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับมันอยู่ในกลุ่มของ accessory ของเขาซึ่งจะต้องเพิ่มเงินทาง Mitsubishi เขาแจ้งมานะประมาณ 2-3,000 บาทแต่แอบกระซิบครับคือว่าถ้าคุณไปที่โชว์รูมคุณลองขอให้เขาแถมมานะครับถ้าเขาแถมมาได้นะถือว่าโอเคเลยก็งงอยู่เหมือนกันเรื่องนั้นนะครับแต่เขาบอกว่าไม่มากก็น้อยเขาก็จะแถมมาให้ในเรื่องของสปริงซึ่งมันก็จะช่วยเยอะอยู่พอสมควรเลยพูดถึงภายในล่ะจากที่ผมได้อยู่มา1วันนะครับ ฟังเสียงเครื่องไปด้วยแล้วกัน จากที่ผมได้อยู่มา 1 วันนะคุณผู้ชมคือรู้สึกได้เลยว่าข้างในมันใหญ่นะมันกว้างนะคือถ้าเราดูหน้าจอตรงคอนโซลตรงแดชบอร์ดมันใหญ่เลยนะมันจะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่านอกจาก part แล้วตัวเลขอะไรแบบนี้ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับหน้าจอคนขับตัวเลขก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันเลยนะ คือแบบคนที่ไม่ชอบอะไรแบบ ยิบย่อยตัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวจะตอบโจทย์ซึ่งจริงๆกระบะเนี้ยคือเขาบอกมาว่าเนี่ยต่างประเทศอ่ะพวกแบบรัสเซียเป็นต้นอ่ะเวลาเขาขับอ่ะเขาจะใช้ถุงมือขับเพราะว่าอากาศของเขาอ่ะบ้านเขาอ่ะมันจะค่อนข้างหนาวแล้วเวลาเขาใช้ถุงมืออ่ะบางทีมันต้องเวลาเขาจะปรับอุณหภูมิหรือว่าจะกดปุ่มหรือว่าจะกดฟังก์ชันอะไรต่างๆอ่ะมันจะไม่ค่อยสะดวกถ้าปุ่มมันเล็กนะครับแบบมินิมอลมินิมอลอ่ะเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นตัวใหญ่อ่ะมันจะกดได้แบบค่อนข้างโอเคเลยถ้าเราพูดถึงโครงสร้างแพลตฟอร์มทุกอย่างเลยทาง Mitsubishi เขาเคลมและเขาก็ย้ำว่าเป็นจากของเขา 100% เลยครับไม่ได้มีอ้างอิงหรือไม่ได้เอามาใช้จากส่วนไหนอะไรก็ว่ากันไปเลยนะครับเขาภูมิใจมากเป็นแพลตฟอร์มของเขาเองหมดเลยนะเริ่มจากการเร่งก่อนละกันนะครับการขับขี่คือว่า ถ้าเราสตาร์ทในความเร็วต่ำขับอยู่ในเมืองนะครับถ้าตีความเร็วนะ0ถึง40ขับอยู่เรื่อยๆอ่ะ ถามว่าการเร่งของเขาดีไหมดีนะครับแต่ว่าจุดสตาร์ทอะพอเวลาเราจะทำความเร็วปกติเราก็จะเหยียบลึกเข้าไปเลยเนาะ kick down เป็นต้นอันนี้จะใช้เวลาทำรอบอยู่นิดนึงไม่ว่าจะเป็น0ถึง40 40ถึง60 70 80 90 100เลยก็ได้ครับ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยคุณก็จะต้องเหยียบนิดนึงมันไม่ได้มาทันทีแบบปึ้งแบบโอ้เร้าใจสึกขนาดนั้นไม่ใช่นะครับก็ต้องรอนิดนึงเพื่อให้มันทำรอบนิดนึงจากที่ผมได้สัมผัสมานะครับแล้วก็ช่วงล่างของเขานุ่มไหมนุ่มนะถ้าคุณขับอยู่ในเมืองหรือว่าพื้นที่มันเป็นพื้นดำอะที่มันลาดยางมาแบบ soft ๆเลยแบบนั้นอะสบายสบายเลยครับแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณขับอยู่บนถนนที่แบบอาจจะมีหลุมโดยเฉพาะแบบพวกต่างจังหวัดถามว่ามันนุ่มไหมบางจังหวะมันนุ่มครับแต่พอคุณลงหลุมหรืออะไรที่มันไม่เรียบอะมันก็จะมีการกระแทกนิดนึงนะครับมันก็จะรู้สึกอยู่เหมือนกันนะครับเรียกว่าการซับแรงกระแทกอ่ะมันดีไหมถ้าเทียบกับตัวก่อนแน่นอนครับถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนนะคันนี้มันดีกว่าอยู่ละนะครับแต่ถามว่ามันซับได้ดีมากน้อยแค่ไหนผมว่าอยู่ในระดับ5เต็ม10ก็ได้หรือว่าไปถึง7ก็ได้นะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับไม่ได้แบบโอ้โหปังถึงขนาดนั้นแต่ถ้าคุณขับอยู่ในเมืองแบบนี้คุณมานั่งขับอยู่อุ้ยใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะพวงมาลัยเป็นจุดที่คุณสัมผัสและสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะผมแนะนำถ้าท่านใดกำลังสนใจให้มาลองเลยนะครับเนื่องจากพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมันเป็นแบบไฮดรอลิกคือถ้าพูดถึงกระบะสมัยนี้ก็จริงๆบางคันที่เป็นไฮดรอลิกมันก็จะนุ่มเนาะแต่นี่คือเวลาบังคับควบคุมอะ ถามว่ามันนุ่มไหม มันนุ่มนะครับถามว่า grip มันดีไหมอย่างเงี้ย grip ดีนะครับ handling รู้สึกโอเคเลยแต่เวลาเราจะหักแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า feeling มันไม่ได้เนียนอะ เวลาเราหักหรือว่าเวลาอะไรแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ถ้าเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามันจะเนียนมากกว่านี้เยอะเลยซึ่งตัวท็อปมีให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบไฮดรอลิก เหตุผลหลักๆเลยก็คือที่เป็นไฮดรอลิกที่ทาง Mitsubishi ให้เหตุผลมานะครับ ก็คือว่ามันจะดูแลการรักษามันจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะสักเท่าไหร่ หรือว่าโอกาสที่มันจะเสียเอาง่ายๆเลยครับ มันจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองครับ คือถ้าเป็นไฟฟ้ามันสบายกว่าอยู่แล้ว แต่นั่นคือจะตอบโจทย์พวกครอบครัวซะมากกว่า ไม่ได้ตอบโจทย์พวกขนส่ง อันนี้คือทาง Mitsubishi เขาแจ้งมานะครับ ถามว่ามันมีผลถึงขนาดนั้นไหม คือถ้าคุณซีเรียสอะเน้น comfort เพราะเนาะทาง Mitsubishi เขาก็โปรโมทว่าได้ครบทุกไลฟ์สไตล์เลยเนาะ แต่อย่างน้อยก็พวงมาลัยปรับขึ้นเข้าออกได้ โอเคนะ แต่ถ้าคุณสังเกตพวกตรงนี้มันก็จะโล่งๆหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะโล่งๆหน่อย เพราะนี่มันเป็นตัวขับ 2 นะ มันไม่มีพวกขับ 4 ระบบต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโหมดขับขี่ต่างๆ ออฟโรดต่างๆ หรือว่า diff lock ก็ตามนะครับ ก็ไม่มีให้ เบาะถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบายครับ นั่งสบาย ผมรู้สึกว่าขับมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็รู้สึกโอเคนะ ไม่ได้รู้สึกเมื่อยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ทัศนวิสัยในการขับขี่ถือว่าโอเคเลยกว้างครับ มองจากตรงนี้ก็ถือว่าโอเค แต่แน่นอนว่ามันเป็นกระบะ มันก็จะติดเบาะตรงกลางนิดนึงนะครับ ที่พิงศีรษะนิดนึง มันอาจจะไม่ได้เห็นกว้างมากสักทีเดียว แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วอ่ะ มันก็ถือว่าโอเคเลย และอีกเรื่องหนึ่งครับ การเก็บเสียง เก็บเสียงได้ดีมากครับ ผมบอกเลยว่าเงียบมากครับ คือถ้าเราแบบเร่งนะแน่นอนว่าเราจะได้เสียงเครื่องยนต์บ้างเพราะเป็นตัวดีเซลเนาะแต่ว่ามันถือว่าเบามากเสียงรบกวนเสียงลมเสียงรถบรรทุก เสียงรถข้างๆมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยใช้ได้เลย ดูตรงตัวกล้องกันนะครับ เราสามารถกดจากตรงนี้ได้ กล้องเขาชัดนะภาพชัดเลย เนี่ยคือแบบ ตกใจอยู่เหมือนกันนะ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยนะ อันนี้คือเราดูได้เลย แต่ตรงนี้น่าเสียดายยังกดไม่ได้เนาะแต่ว่าภาพชัดจริงครับ กล้องเนี้ยคือแบบมันใช้ได้ในหลากหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการถอยนะครับ หรือว่าเราอยากจะจอดหรือว่าอยากจะดูวัตถุต่างๆนะครับ ก็ดูได้นะครับเนี่ยเวลาเราหักพวงมาลัยก็มีเส้นให้ด้วยนี่นะครับ แต่น่าเสียดายครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบแล้วอ่ะ คือเวลาเราไปลุยออฟโรดอ่ะกล้องเนี้ยสามารถใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ แต่ว่ามันจะตัดครับ เมื่อเราขับความเร็วอยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ได้แค่นั้นเอง อันนั้นเสียดายมากๆเลย คือสมมติถ้าคุณออฟโรดแล้วคุณเผลอเหยียบอ่ะ แต่อยากจะดูกล้องอ่ะ มันตัดไปเลยนะ และคุณกดตรงเนี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกิน limit หรือว่าความเร็วของเขานั่นเองนะ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าตั้งแต่ตัว World Premiere แล้ว คือถ้าคุณมาดูข้างนอกอ่ะสำหรับผมนะ มันดูสวยนะ เวลาอยู่แบบใช้อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ แต่ข้างในเนี้ยถามว่าสวยไหมสวยครับ แต่ว่ามันจะมีเสน่ห์ ความเป็น Mitsubishi อ่ะ คือแบบใครที่ต้องการอะไรแปลกใหม่หรือว่าแตกต่างอ่ะมันจะไม่ค่อย ตอบโจทย์นะคือแบบสำหรับสาวก Mitsubishi เลยเนี่ยกระบะเนี่ยดีไซน์เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึง feeling เบาะด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงด้านหน้าเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะครับสำหรับการเร่งนะครับคุณผู้ชมหรือว่าการเบรกด้วยซ้ำไปนะครับคือเวลาเราเหยียบแป้นนะครับคือมันจะใช้น้ำหนักเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบถ้าเราเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะโดยปกติอ่ะเราอาจจะเหยียบแค่ 20 หรือว่า 30% มันก็จะแบบโอเคไปละหรือว่าเบรกมันก็จะหยุดละเนาะแต่ว่าสำหรับตัว Triton ที่ผมได้ขับมาคือมันใช้ประมาณเกินครึ่งเลยนะประมาณ 60-70% เลยก็ว่าได้ครับถึงมันจะแบบ ได้ผลนะแบบเวลาสมมติเราจะเร่งจริงๆอ่ะเราก็ต้องเหยียบลึกเหมือนกันหรือว่าเราต้องการที่จะเบรกจริงๆอ่ะเราก็ต้องเหยียบค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตละกันนะครับส่วนด้านหลังจากที่ผมได้นั่งพื้นที่ legroom ตรงนี้ถามว่าโอเคไหมโอเคนะพื้นที่สบายๆเลยเนี่ยใช้ได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเขาแต่ถ้าเราพูดถึงความสบายของการนั่งอะวัสดุของเบาะเหมือนกับด้านหน้าเลยแต่มีข้อสังเกตครับคือสมมุติถ้าเรานั่งแบบรถแบบจอดนิ่งหรือว่า static อยู่อะหรือแค่แบบมานั่งตอน test drive ก็ได้แต่แบบนั่งอยู่แรกๆอะเราจะสังเกตได้เลยว่าเบาะเนี่ยมันจะชันนะครับผมรู้สึกเลยพอผมมานั่งช่วงเช้าอะประมาณแบบ10-15 นาทีแรกอะรู้สึกว่าแบบมันชันอะมันไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่แต่นี่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะก็คือหลังจากนั้นอะคือแบบมันรู้สึกว่ามันชินไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่แบบรู้สึกว่ามันก็ โอเคอยู่เหมือนกันนะ แปลกนะแปลกอยู่เหมือนกันก็รู้สึกสบายนะพอจากนั้นไปอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเรามีโอกาส test drive หรือมาลองนั่งด้านหลังอะลองนั่งสักแบบครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้อะสมมตินะถ้าสามารถนะครับ เราจะได้สัมผัสอย่างแท้จริงว่ามันดีหรือว่าไม่ดีเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับเราตรงนี้ ลำบากเลยอันนี้คือของจริงเลยนะครับตั้งแต่รีวิวตอน World Premiere แล้วอันนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมก็คือเนี่ยมันไม่มีเชือกดึงนะครับไม่มีเชือกดึงเลยต้องเอามือเราเนี่ยเข้าไปลึกข้างในและใช้เยอะแรงเยอะอยู่เหมือนกันนะน่าเสียดายมากตรงนี้ถ้ามีเชือกให้ก็จะดีและแน่นอนตรงนี้มันก็ไม่ได้ stand แบบนี้เวลานั่งอ่ะมันก็จะแบบ NA นิดนึงโดยเฉพาะคนที่อาจจะสูงหน่อยนะครับแล้วก็ช่องตรงนี้ ใช้งานได้ดีครับวาง iPhone ก็ได้ผมลองวางโทรศัพท์ของผมไว้อยู่ตรงนี้ iPad ตรงนี้อันเล็กๆก็ได้ครับจริงๆก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงนี้ครับอันนี้จะไม่ใช่เป็นตัวแอร์นะครับคือตัวคอมเพรสเซอร์อะไรมันอยู่ข้างหน้านี่มันแค่ส่งต่อมานะครับมันก็คือเหมือนมีแอร์ด้านหลังให้แหละถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่พอเรามาใช้งานจริงๆแล้วอะตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เย็นเหมือนกับข้างหน้านะครับเพราะว่าตัวคอยอะมันอยู่ด้านหน้านะครับไม่ได้อยู่ด้านหลังแต่บางทีถ้าเรามานั่งอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแอร์ตรงเนี้ยทำไมมันไม่เย็นถ้าเราเอามือมาจับอยู่ตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นลมเลยก็ว่าได้ครับเพราะจริงๆแล้วอะมันอะจะคอย support หรือว่ามันจะตอบรับกับอุณหภูมิข้างนอกนะครับคือเหมือน คันนี้มันมีฮีเตอร์นะครับ คืออย่างที่บอกว่ามันเป็น World Premiere มันเป็นใช้สำหรับทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าตรงเนี้ย ถ้าเรารู้สึกว่าร้อนอะเราต้องปรับอุณหภูมิข้างหน้านะ ไม่ใช่ลมนะ อุณหภูมินะให้ต่ำลงครับ เพื่อมันจะได้เย็นหน่อยนะครับ และจากที่ผมสังเกตก็คือตอนที่เราเร่งอะตรงเนี้ยเสียงอะมันจะดังนิดนึงนะครับ แต่พอเราผ่อนคันเร่งอะไรแบบเนี้ยมันก็จะ soft หน่อยนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการใช้งานในส่วนต่างๆนะ อย่างเช่นนะครับไอ้ตรงแผงประตูด้านข้างช่องอะครับ ปกติเวลาเราวางโทรศัพท์อะไรแบบนี้มันวางได้นะ แล้วมันไม่หลุดด้วย ผมลองวางโทรศัพท์ไว้ในช่องข้างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับฝั่งคนขับด้านหน้า หรือว่าด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังก็ตามนะครับ มันไม่หลุดนะ ผมว่ามันลงล็อกได้ดีอยู่เหมือนกัน แบบแล้วผมลองแบบตอนเข้าโค้ง หรือว่าลองหักหรืออะไรแบบนี้แล้วอะคือแบบเฮ้ยโอเคเลยนะ โอเคเลย แต่น่าเสียดายอย่างเดียวคือตัวแผงประตูด้านข้างเนาะอันนี้ผมก็พูดตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวไว้แล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณดูแค่ด้านหน้า มันโอเคเลยนะ มันเป็นหนังแบบดูแบบพรีเมียมเลยนะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่แบบตัวท็อปสุดอะแต่พอคุณมานั่งด้านหลังอะตรงแผงประตูอะมันคนละ feel เลยนะ เพราะว่าวัสดุจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีผลหลายด้านนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของคุณภาพเนาะอย่างที่ 2 ก็คือเวลาสมมติเราอาจจะเอนนอน หรือว่าเราอยากจะพิงแขนหรือพิงศีรษะตรงนั้นสมมตินะ มันก็จะไม่ได้นุ่มนะครับ หลังจากได้เห็นตัว Triton นะครับ ตั้งแต่เช้ามาถึงเย็นแล้วนะ คือถามว่ามันคุ้มไหมเรามาสรุปกันนะ คืออย่างแรกที่ผมบอกไว้ก็คือในเรื่องของการออกแบบภายนอก ถ้าเราเปรียบเทียบตอนที่เขาเปิดตัว แล้วเอามาใช้งานจริงๆอ่ะมาเห็นสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเมื่อกี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นหรือว่าจะเป็นสีขาวที่เห็นด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับ คือถามว่ามันสวยไหมสวยนะผมว่ามันสวยกว่าเห็นได้ชัดอยู่นะ และนอกเหนือจากนี้ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ ก็คือคันที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ที่มันจะมีตัวบาร์นะครับด้านหลังอะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นตัวชุดแต่งของเขาในกลุ่มนี้นะครับ คือถ้าคุณผู้ชมจองตัว Mitsubishi Triton ก่อนวันที่ 31 สิงหาคมอ่ะคุณผู้ชมจะได้แพ็กเกจนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์นะครับ ซุ้มล้อตรงสเกิร์ตด้านข้าง ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ Mitsubishi อันนั้นก็จะมีให้นะครับ คือรวมๆทั้งหมดแล้วอ่ะจะมีอยู่ประมาณ 6 อย่างเลยนะครับ แต่ว่าในแพ็กเกจเนี้ยควรจะต้องเพิ่มเงินประมาณ 40,000 บาทนะครับ อันนี้คือได้หมดเลยในราคานี้นะครับ แต่ถ้าเลย 31 สิงหาคมแล้วอะ คุณจะต้องซื้อแยกถ้าคุณอยากจะได้ ถามว่าสวยไหม ก็ถ้าดูแบบเผินๆนะหรือว่าดูแบบไม่ได้ซีเรียสหรือว่า detail เยอะขนาดนั้นอะมันก็สวยครับ โดยเฉพาะตัวบาร์นะครับ แต่ถ้าคุณมาดูแบบ detail หรือว่าชิ้นส่วนแบบเจาะลึกเลยอะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบละกันเนาะแต่สำหรับผมอะผมถือว่าเท่อยู่ ถ้าคุณอยากจะเอาไปแบบเต็มที่เอา max ไปเลยอะก็อันนั้นก็ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์เลย การขับขี่โดยรวมโอเคไหมโอเค แต่ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับสายสปอร์ตหรืออะไรที่ต้องการแบบแรงๆเร้าใจจะไม่ตอบโจทย์ ถ้าคุณต้องการแบบนั้นคุณต้องรอในช่วงปลายปีนี้นะครับ เพราะตัวเครื่องยนต์ 204 แรงม้าจะมานะครับ ภายในกว้างไหมกว้างสบายไหมสบายเก็บเสียงดีไหมเก็บเสียงได้ดี วัสดุโอเคไหมสำหรับผม ถ้าดูจากคันนี้เปรียบเทียบกับในฮอลที่ผมเห็นตอนที่เขาเปิดตัวแตกต่างกันเพราะว่าถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าอะไรมันใหญ่ไปหมดเลย มันจะตอบโจทย์คนที่ชอบอะไรที่ใหญ่ ๆ แล้วก็พวกฟอนต์อะไรต่างๆ ตัวอักษรตัวเลขอะไรแบบเนี้ยคือมันใหญ่หมดเลยนะครับ มันจะสบายตานะครับ Target Group ของเขาก็คือสำหรับตัว Triton กลุ่มนี้นะ อายุประมาณ 40 บวกลบ มันก็ผมว่าถือว่าตอบโจทย์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสรุปสำหรับตัว All-New Mitsubishi Triton นะครับ ขอย้ำว่าตัวนี้ใช้สำหรับ Commercial เป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นเอา Family คือต้องรอไปอีกนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบตัว Single Cab ตัวเตี้ยก็ต้องรอช่วงปลายปีนี้เหมือนกันครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาขับเป็นกึ่งกึ่งออฟโรดก็ได้ครับ ก็คือตาม track นี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ก็คือจะมีขึ้นเนินนะครับ เข้าโค้งเหมือนเป็นแบบโดนัทเป็นเลข8ด้วยอะไรแบบนี้ครับ เพื่อให้ดูfeeling ว่าการขับขี่โดยรวมของเขามันเป็นอย่างไรสำหรับออฟโรดนะ ซึ่ง spoil สั้นๆครับ มันก็ถือว่าส่วนตัวนะ ขับสนุกและขับดีกว่า on road เลยด้วยซ้ำในบางจังหวะนะครับ แต่ก็จะมีแอบแบบโยนโยนอยู่บ้างนะครับอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันครับ และผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวเรามาลองนะครับ track ที่ทาง Mitsubishi เขาเซตไว้นะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบ off road นะครับ off road ในระดับหนึ่งเพื่อดูสมรรถนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไป โอ้โห ไป ลองดูเหยียบ นี่ระบบ traction ทำงานนะครับเบรก slow down นะครับ เนี่ยครับ นี่คือระบบ traction เมื่อกี้ทำงานนะครับ ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ แต่ feeling จากที่ได้สัมผัสตอนนี้คือแตกต่างอยู่นะ แตกต่างกับการขับอยู่บนถนนปกตินะครับเดี๋ยวเราเปิดกล้อง โอเค ไป โอเค เนี่ยครับ ถ้าเรายังไงก็ใช้ได้ครับ ดูจากกล้องนะครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ เราใช้กล้องดูได้นะครับ เผื่อบางทีจังหวะเราไม่สามารถมองเห็นนะครับ นี่ป้าบป้าบป้าบนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายคือมันจะตัดเมื่อความเร็วมันเกินประมาณ 10 นะครับ ออฟโรดขับดีเลย พวงมาลัยนุ่มสบายเลย กระชับ handling ถือว่าโอเค แต่ต้องเป็นออฟโรดนะ เดี๋ยวจะลองเร่งต่อนะครับ ไป นี่ traction ขึ้นเห็นไหม traction ขึ้น มันหลุดเมื่อกี้มันหลุดนี่ ป้าบ นะครับ สมมติถ้ามันจะหลุด traction ก็ช่วยครับ โอเค แต่ขอย้ำว่านี่ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ไม่ใช่ตัวท็อป ออปชันยังไม่ครบเต็มร้อยเราลงพัวลงไป นี่ไม่เบรกด้วยไหนป้าไป ขับกันไป ขับกันไป นะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบวงกลมนิดนึงนะครับ ไปดูกัน Handling พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้เลยนะทำไปเล่น เออ มันเหมาะกับออฟโรดมากกว่านะโอเค นี่ ถ้ามันจะหลุดไป นี่ อันนี้คือเป็น track นะครับที่เขาเซตมาไว้โดยเฉพาะนะครับ มีอาการโยนโยนด้านท้ายนิดนึงนะสัมผัสได้นะ นี่ความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ 40 ได้นะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ยแต่ขับดีนะ เออ มันอยู่มันอยู่ ครับ การเข้าโค้งเหมือน โดนัทเลยนะครับ โดยประมาณนึงแต่พวงมาลัยควบคุมโอเคนะ ไม่ได้หนักไปเลยครับ เบาเลยใช้ได้ครับใช้ได้เลย โอเค แล้วก็เบรกลองดูการเข้าโค้งป้าบไปเล่นป้าบ โอเคปึ๊บเหยียบ โอเค แต่ก็จะมีหลุดๆอยู่บ้างนะ <laughs> แต่มันก็ออฟโรดแหละเนาะปกติ นี่ให้ดู feeling ของเขา อันนี้ไม่ได้ออฟโรดแบบดิบๆนะครับ ไม่ใช่นะ ก็คือแค่ให้ดู feel ว่าเออถ้ามันขับที่มันไม่ใช่ถนนเรียบมันจะเป็นยังไง นะครับ